มารอแล้วเหรอเนี่ย มาไวมากเลย โอ้ยรถติดรถติด ก็เพิ่งเลิกงานเดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดก่อน แล้วเดี๋ยวจะพาไปดู รถที่รักมากที่สุดในชีวิตแล้วก็ไม่คิดจะขายด้วย เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อนนะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยเตรียมพร้อมคือปกติเลิกงานแล้วก็คนอื่นเขาก็เลิกงานเหนื่อยๆเขาก็ไปนอนพักที่บ้านใช่ไหมหรือจะไปนวดไปสปากันของผมนี่คือ เลิกงานแล้วแบบอยากไปขับรถอยากไปแบบ เขาเรียกอะไรสัมผัสรถไปใช้ความสุขกับมันวันนี้เราจะพาไปดูรถที่ผมรักมากที่สุด แล้วก็ไม่เคยคิดจะขายด้วยคันนี้จะเป็นคันไหนก็เดี๋ยวไปลองดูกันคลิปก่อนเราพาไปดู รถ G-Class สามคันแล้วก็ไปขับรถกันแต่คันนี้มันเป็นคันเดียวที่แบบมันมันเหยียบไม่ได้เพราะว่ามันยังรันอินอยู่ตอนนี้มันรันอินครบแล้วมันสามารถเหยียบได้ซิ่งได้อะไรได้ละ เดี๋ยวเราไปดูสมรรถนะสมรรถนะ สมรรถนะกันว่า คันนี้ แปดร้อยม้ามันแรงแค่ไหนน่าจะเป็นครั้งแรกเลยเพราะว่าเมืองไทยแน่นอนไม่มีแน่นอนเราเคยเห็นแค่ในเมืองนอกคลิปเมืองนอกแต่ผมก็ ไม่ค่อยเห็นใครรีวิวลึกนะไอ้แปดร้อยแรงม้าเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่ามันแรงแค่ไหนไป ก็ตอนนี้รันอินเสร็จแล้วแล้วก็ เริ่มเอามาขับบ้างละเริ่มใช้สมรรถนะมันละ G แปดร้อย แปดร้อยแรงม้าเนี่ยก็รู้สึกว่า เออมันก็ เหมาะสมกับแปดร้อยแรงม้าอ่าต้องบอกอีกก่อนคือรถมันหนักมากซะจนแบบโอ้โหมันต้องใช้เครื่องเท่าไหร่เนี่ยมันถึงว่า ดันรถ สองตันกว่าไปได้ คือผมชอบนะนี่ขับมาใช้ใช้งานมาสักพักละขับ อัตราเร่งค่อนข้างดีมากแรงกับคันเจ็ดร้อยค่อนข้างเยอะมาก
นี่ run-in มากี่กิโลครับ
ก็ประมาณพัน ตอนนี้พันหกพันเจ็ดละ
อ่า
ก็โอเคละก็ไม่มีปัญหาคือผมจะบอกให้เลย ผมเนี่ยเป็นคนที่แบบค่อนข้างระวังเรื่อง run-in มากเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย ไม่ run-in
อืม
ขับรถเนี่ยคือออกจากศูนย์เบนซ์มารุ่น จี หกสาม อ่ะออกมาวันแรกกดเลยจริงๆรถมันต้อง run-in ก่อนนะ มันมัน
เพราะ มันมีเหมือนบางคนก็จะบอกว่ารถรุ่นใหม่เนี่ยไม่ต้อง run-in แล้วเพราะเทคโนโลยีในการเครื่องยนต์
ไม่ค่อยเชื่อผมไม่ค่อยเชื่อเออไม่ค่อยเชื่อมันรถมันก็
ไม่เชื่อใช่ไหม
มันก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันต้องให้ข้าง ข้างในเนาะ
ครับ
น้ำมันคงน้ำมันเครื่องจริงๆต้อง run-in เสร็จแล้วต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะเนี่ย
อืม
แต่ว่าเราไม่ได้แบบขนาดนั้นให้มันพวกเศษเศษมันออกอะไรมาไงแต่เราไม่ได้แบบโหขนาดนั้นคือผมเคยมีประสบการณ์ว่าขับรถแล้วเครื่องพังมาแล้วอะ
อืม
รถใหญ่นะรถรถรถ supercar นะพังแล้วอะ
อืม
คือเราอาจจะแบบขับไม่ถูกต้อง เราจะไปที่ปั๊มกัน
อันนี้คือจะขับไปดูรถที่รักที่สุด
ใช่ใช่แต่เดี๋ยวแวะปั๊มแป๊บนึงขอเติมน้ำมันหน่อยน้ำมันจะหมดละ
ครับ
เราไปกันหน่อย กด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 นะซิ่งกันนะซิ่งกันนะซิ่งกันนะไปนะ เสียงเทอร์โบวีมาก จี ที อาร์ แรงแปดร้อยม้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
คันนี้คงสู้ไม่ได้เพราะรถมันหนักกว่า แต่ผมว่ามันวิ่งกับพวกวิ่งกับรถสปอร์ตที่แบบ ม้าน้อยกว่าหน่อย
ครับ
อ่าบอกเลยรถ
อืม
G-Class ซื้อมาไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังใช่ไหมครับ
อย่างแรกนะ
ครับ
ราคา
อืม
ราคาผมว่าตกน้อยเป็นรถเบนซ์ที่ราคาตกน้อยที่สุดในทุกรุ่นของรถเบนซ์อ่ะ
จริงครับ
ขนาดรถแบบโหหลายปีมันยังขายกันแพงแพงเลยย้อนไปว่าห้าปีมีคนคุยกับผมเพื่อนบอกโอ้ยซื้อ G-Class มาคนไม่เล่นกันซื้อมาราคาตกนี่ผมก็เถียงนะบอกก็ยิ่งรถมันน้อยมันต้องยิ่งราคาดีดีวะ
อืม ครับ
เดี๋ยวนะถังแม่งอยู่ข้างไหนวะ แป๊บนึง ถังอยู่ไหนอะถังฝาถังอยู่ไหนครับ ข้างไหนจำไม่ได้ ฝาถัง ฮะแค่นี้เหรอ จำฝาถังไม่ได้ อันนี้ไม่ได้แกล้งนะนี่จริง ดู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 นี่ เหลือสองขีด เหลือสองขีดน้ำมัน นี่นะเหลือสองขีดอันนี้น้ำมันนะเดี๋ยวเติมน้ำมันจะเท่าไหร่แต่น้ำมันไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่ผมเดาว่าสองพันกว่าเพราะนี่ยังไม่หมดถัง
ครับ อ๋อแต่มันมีอยู่แล้วสอง
สองพันสองรอดไปไม่แพงเท่าไหร่ ไม่หนักเท่าไหร่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูรถที่เรารักมากที่สุดเราจะวนไป ดู ร้านก่อนกิจการ คือ เรากำลังจะเปิดเนี่ยน่าจะอีกเดือนหน้าพฤศจิกาเนาะประมาณพฤศจิกา นี่คือ เอ่อเขาบอกว่ามันไม่ใช่ปั๊มมันเป็นศูนย์บริการทางด่วนเขาเรียกอะไรนะ เหมือน rest area เวลาไปพัทยาจะมีศูนย์แวะชลบุรีมีข้าวกินเนี่ยโหมีหลายยี่ห้อเลย แต่ว่าของเรานี่ต้องขับมาแล้วก็วนไป อยู่อีกฝั่งหนึ่ง นี่ถึงแล้ว แล้ว เอ่อ เบอร์เกอร์คิงร้านแรก แล้วก็อันนี้ทองการ์เด้น ดังกินโดนัท นี่ อิโคชะราเมง โคชะราเมง เป็นราเมงหมูแผ่เห็นไหมมีหมูแผ่หมูหมูหมู เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะพาไปกินจริงๆมีร้านแรกที่สาขาแรกที่ทองหล่อแล้วก็มีแฟนพันธุ์แท้อยู่บ้างคนไทยแล้วก็มีคนญี่ปุ่นชอบกินมาก อันนี้อันนี้เจ้าของที่ญี่ปุ่น แล้วก็เขามี เกี๊ยวซ่าด้วยเกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่านี่ดีเด็ดเด็ด รับสมัครพนักงาน เราก็จะซนจะเปิดดูเรื่อยเนี่ยเปิดไม่ได้ ใช่ไหม สบายใจแล้วได้มาดู เอาโอเคเดี๋ยวพาไปดูรถที่เรารักมากที่สุด อยู่ตรงร้าน car care ของรุ่นพี่ตรงรัชดาเราไปดูว่ามันจะเป็นคันไหนแล้วก็พิเศษยังไงทำไมผมถึง รักและ หวงและชอบมากรักกว่าเมีย ไปดูกัน คือคนก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ พี่เขาก็ไม่ชอบว่าแบบพวกแก๊งรถซิ่งอะไรเงี้ยบางที แบบ image ป่ะ
ครับ
ดูภาพลักษณ์ไม่ดีแต่จริงๆผมว่ามันก็ ไม่ใช่ทุกคนนะบางคนเขาก็แบบรู้กาลเทศะในการขับรถเนี่ยมันสำคัญมากเลยอย่างผมเนี่ย ผมจะแบบ ไม่ขับเร็วไปรบกวนชาวบ้านเขาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วแบบเนี่ยตามที่เราเห็นตามหน้าข่าวเนี่ยมันอันตรายเนาะ
ครับ
เวลาไป meeting กับเพื่อนผมก็จะพยายามแม่งแบบเฮ้ยบอกเพื่อนนะใครขับเร็วเนี่ยแม่งใครขับรบกวนชาวบ้านเขาเอาออกไปจากอย่างผมเนี่ยเป็นจิโก้สามเกียร์
อืม
สามเกียร์เท่านั้น บางทีเพื่อนจะบอกว่าทำไมมันไม่เข้าเกียร์สี่แล้วกดลงมาบอกไม่กลัว ขับไปแล้วแบบหน้าลูกหน้าเมียลอยมา
อันนี้ก็คือกำลังจะไปดูรถ
ที่รักมากที่สุด
แถวไหนครับต้องขับไปแถวไหน
เออเขาอยู่ตรงรัชดาตรงข้ามบุญถาวรเลยของรุ่นพี่เนี่ย
อืม
เป็นร้านที่แบบเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงสะดวกมากเวลาจะเข้าไปข้างในไปเอารถไปเอาตอนกลางคืนก็ได้รถล้างรถไว้บางคนเขาก็จอดรถไว้แล้วไปเที่ยวไม่อยากกินเหล้าเมาไง
ครับ
เออมันก็ ปลอดภัยดี กดสามเกียร์ หนึ่ง สอง เนี่ยผมก็จะแบบ กิจวัตรเลยนะแบบวันธรรมดาเนี่ยปกติเสาร์อาทิตย์เนี่ยได้ขับรถแน่ๆ แต่วันธรรมดาเนี่ย อาทิตย์หนึ่งจะสักวันหนึ่งที่แบบ ออกมาขับรถออกมาล้างรถอะไรเงี้ย แล้วก็ จะเป็นที่เนี่ยที่ที่จะแวะมาเพราะว่าเขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดึกๆหรือไม่ก็ปั๊มชอบไป ปั๊มเมื่อกี้เดสแอเรีย คือเราทำงานหนักๆเนี่ยอย่างวันนี้ก็ทำงานประชุมวันนี้วันนี้ห้าประชุม คนหนึ่งเขาคงหลับไปแล้วแต่ผม บางทีก็นอนไม่หลับอ่ะคือพยายามต้องไล่สิ่งที่เป็นงานออกจากหัวไปเพื่อที่แบบ ให้เรานอนหลับสบายตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยคือ work hard play hard คือสิ่งที่ผม ทำมาตลอด แต่ตอนหลังเริ่มเริ่มรักษาสุขภาพละก็ พยายามจะแบบว่าเออไม่ไม่หนักเกินไปเนี่ยถึงละถึงละ รัชดานะ มามาเข้ามาเข้ามาเข้ามา ที่นี่เองที่นี่เองรถที่รักมากที่สุดก็คือ คันนี้ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น มันคือ มาสด้า อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับ เอ่อคันนี้จริงๆเคยขับรถรุ่นนี้ตอนอยู่ปีหนึ่งละแล้วก็ขายไปเพราะว่าตอนนั้นต้องขายไม่ค่อยเหมาะสมกับการทำงานของผู้บริหารเท่าไหร่ก็เลยขายไปแล้วก็คิดถึงมากก็เลยเอากลับเอากลับมาเนี่ยแต่ตอนเอากลับมารอบสองเนี่ยคือซื้อรถมือสองมา เป็นเลขตัวถังที่แบบปีใหม่ๆอ่ะแล้วก็ให้เขาลื้อให้พี่บุ๋มเนี่ยเราทำที่พี่บุ๋มตัวถังเนี่ยนะลื้อหมดเลย แล้วก็ให้เขาเบิกอะไรมาหมดเบิกทุกอย่างเบิก ทุกอย่างต้องของใหม่หมดคันนี้เครื่องยนต์ทำทำที่ อู่พี่มะ Rotary Revolution เอ่อเครื่องยนต์ก็ทำเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรเครื่องโรตารี่เนี่ยคือ มันจะมีเป็นสูบลูกสูบหมุนเนาะแล้วก็ทำแบบเขาเรียกว่า bridge port bridge port ก็ทำให้เครื่อง มันแรงมีกำลังอัด รอบต้นดีอะไรเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนเทอร์โบจำไม่ได้เทอร์โบอะไรเหมือนกันแล้วก็ให้ญี่ปุ่นจูนคนจูนก็คือเป็นคนคนเดิมที่เคยจูนรถคันเก่าอ่ะคือทุกอย่างคือเป็นคนเก่าเมื่อ เมื่อเกือบเกือบยี่สิบปีที่ทำมาชุดแต่งก็เป็นชุดแต่งเอ่อ อาร์ อี Super G ชุดของแท้หมดเบิกใหม่หมดมีพวกเนี้ยกันชนหน้ากันชนหน้าก็อันนี้เขาเรียกอะไร canard มันเป็นคาร์บอน Kevlar มาด้วยเราชอบอะไรมากรู้ป่ะเราชอบนี้มากเลยอ่ะ กระจกข้างเนี่ยมันดูย้อนยุคดิแล้วก็นี่มีโป่งชอบมากโป่งเนี่ย มันดูแบบ ดูรถแข่งเลยซิ่งๆเนี่ยข้างในก็จะมี roll bar พอเรียบร้อยพอสวยงามมีหางหลัง คาร์บอนเหมือนกันข้างล่างนี่มีนี่นะอันนี้อันนี้อันตรายมากเลย ถ้าขึ้นในเตี้ยๆเนี่ยติดได้นี่ท่อท่อ อาร์ อี งุ้มลงสัญลักษณ์ของ อาร์ อี เลย ดูภายในภายในคือภายในเนี่ยผมทำแบบเรียบๆไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะปกติเด็กๆเขาจะเด็กสมัยนี้ก็บางคนก็จะชอบแบบมีจอป่ะเยอะๆคือผมว่ามันแบบ เอาไปทำอะไรไม่รู้อะมันเยอะไปอะเราก็ใช้จอที่มันดูได้จริงเช่นแบบพวกความร้อนน้ำเท่าไหร่น้ำมันเครื่องเท่าไหร่อะไรพวกนี้พอแบบไม่ได้อยากติดเพื่อแบบ เป็นแฟชั่นอะไร อ๋อเบาะอันนี้เป็นเบาะ เบาะ อาร์ แซด ข้างหลังเป็นคาร์บอนอันนี้เป็นเบาะปรับอัตโนมือ อัตโนมือโยกได้ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทฟังเสียงให้ เดี๋ยวจะสตาร์ทฟังเสียงลูกค้าเขาอื่นเขาจะด่าป่าวะ ไม่รู้ละกูสตาร์ทก่อนละ โรตารี่ที่ดีต้องแบบสตาร์ทชื่นติด กำลังอัดดีๆ เหม็นนะ เหม็นนะเหม็นเหม็นนะ เนี่ยกลิ่นเนี้ยแบบเป็นกลิ่นที่แบบว่าโอ้โหเมื่อก่อนแบบชอบมากกลิ่นเนี้ยมันก็ยังสวยนะคือ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เนี่ยมันออกมาประมาณปีเก้าหนึ่งมั้งนี่มันกี่ปีแล้วอ่ะโอ้โหสามสิบกว่าปีแล้ว ผมว่ามันทรงมันยังรูปทรงมันยังสวยมากเลยอะ ก็คือเหตุผลที่คันนี้ไม่ขายเพราะว่าเราเคย เจ็บช้ำไปแล้วตอนขายอะตอนที่ขายนี่แบบ แม่งน้ำตาร่วงเลยนะ มันเหมือนแบบเราเราผูกพันกับมันเพราะว่ามันเป็นรถที่เราแต่งขึ้นมาเองแล้วก็คันเนี้ย จริงๆแล้วคนที่แต่งอะแต่งให้คันแรกนะคันแรกพูดถึงคันแรกตอนที่ก่อนขายไปอะ คนที่ซื้อของแต่งให้คือ เมีย ชิสกะจังซื้อให้ตอนนั้นเราไม่ค่อยมีตังค์อะแต่บ้านชิสกะจังมีตังค์อะก็บอก เป็นหลอกนี่คือหลอกแดกเมียเนี่ยก็ให้เขาซื้อให้ ซื้อหางหลังให้ซื้อให้ทีละอย่างล้อบ้างพวงมาลัยบ้างเบาะบ้างอะไรบ้าง ก็เลยยอมแต่งงานด้วยนี่คือเหตุผลที่แต่งงานจริงๆไม่ใช่เรื่องความรักอะไรมากมายเลยแต่ว่ามันแต่งรถให้มันออกค่าแต่งรถให้ กูก็เลยแต่งงานกับมันซะเลย แต่ปรากฏว่าตอนหลังแล้วพอแต่งงานแล้วมันก็ไม่ออกให้แล้วกลายเป็นกูต้องเลี้ยงมันแล้วก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ไม่ขายคือมันมีความหลังหลายๆอย่างกับกับกับเราเยอะมากก็เก็บ แล้วกะให้ลูกนี่ก็คือเหตุผลที่เราไม่เคยคิดจะขายคันนี้เลย ไหนๆก็ไหนๆนะเดี๋ยวเราไปลองขับกันบนถนนดีกว่า ดูที่ว่ามันจะแบบ ได้อารมณ์ feel เก้าสิบแค่ไหน ก็ รักอะอยากขับตลอดเวลาไป เนี่ย สามเกียร์เป๊ะที่โกสามเกียร์ไปได้แค่นี้แหละเกียร์สี่ไม่เข้าเกียร์สี่ยก กลัว ไม่หายว่ะได้ยินไหมเสียง ได้ยินปะ เนี่ยสั่นๆได้ยินปะ เออไม่หายว่ะต้องสไลด์กลับว่ะ ไม่หายตึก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  เนี่ยแหละเสน่ห์รถซิ่ง เนี่ยเห็นไหมครับ ขับแล้วมันก็อาจจะมีปัญหาบ้างจุกจิกบ้างแต่ผมว่า ผมก็ไม่เบื่อนะ ก็ ก็สนุกทุกครั้งที่ได้ขับอะ ถึงแม้จะขับแบบเมื่อกี้ขับขับขับเบนซ์ขับสบายอย่างเงี้ยแต่ว่า ถ้าอาถามว่าจะขายอะไรก่อน จะ ถ้าเกิดมีจะขายอะไรก่อนผมขายคนนั้นออกก่อนอะ
ครับ
คันนี้เก็บ เก็บไว้ให้ ไอ้ริวเคน สุดท้ายก็เดี๋ยวต้องส่งขับไปให้พี่มาแก้ใหม่อีกรอบนึงมันจะไม่หายเดี๋ยวได้รถสไลด์มารับเหมือนเดิม บางคนเขาคงรำคาญนะเขาคงขายรถไปแล้วอะ
ครับ
แต่เราแค่รู้สึกว่าแบบมัน มันก็เหมือนคนไม่สบายเหมือนคนเป็นหวัดป่ะรถอะรถผมชอบคิดว่ารถมันมีชีวิตอะเออ
คนอายุเยอะแล้วด้วย
คนมันอายุเยอะแล้วมันก็ต้องไปหาหมอเข้าโรงพยาบาลเนาะ อันนี้เตรียมเปล่าอันนี้ไม่เตรียมนะ อันนี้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 พังไม่ไม่เชิงพังต้องเอาไปแก้ไปซ่อมหน่อยรถพวกนี้มันต้อง ต้องใส่ใจกับมัน ตอนนี้ยังไม่รู้อะไรเดี๋ยวให้พี่ม้าเข้าไปแก้ก่อนนะ คันนี้ขับขึ้นสไลด์บ่อยกว่าเข้าบ้านอ่ะ นี่นี่ตำนานตำนานตำนาน
ไม่ได้ตำนาน
ตำนาน โยกโยก ก็ เอาไปซ่อมก่อนแล้วเดี๋ยว พอซ่อมเสร็จแล้วค่อยมาลองอีกทีหนึ่งค่อยไปถ่ายทีหนึ่ง วันนี้กลับบ้านนอน หลับฝันดี ถามว่าเบื่อไหมที่มันพังบ่อยแบบนี้ไม่เบื่อ มันไม่ได้พังมันไม่ได้พังมันมีปัญหาจุกจิก ยังไงก็คอนเซปต์เดิมไม่ขายแน่นอน สวัสดี